สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันตอนเที่ยงเที่ยงนะคะ แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ วันนี้เราจะนำเสนอบอนสีที่มาแรงขณะนี้นะคะ คือบอนสีใบกาบค่ะ บอนสีใบกาบ ตอนนี้ที่กำลังฮิตฮิต กันก็น่าจะมีพวกลูกไม้นะคะ ที่ราคาพอไปต่อได้ ก็ มี ชื่อเรียกหลากหลายกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบอนสีใบกาบตัวหนึ่งที่ เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะ บางคนก็อาจจะรู้จักแล้ว แต่ว่าตัวนี้เราว่าสวยสวยกว่าตัวอื่นนะคะ ตัวอื่นมันก็สวยนะคะ แต่ว่าราคามันแพงแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะหามาได้ บอนสีเรือนหลวงของเรา เรือนหลวงเป็นบอนสีใบกาบนะคะ ลักษณะใบกาบเป็นยังไงมาดูกันนะคะ เรือนหลวงเนี่ยจะเป็นบอนใบกลม คล้ายๆรูปหัวใจนะคะ ลักษณะของบอนสีใบกาบก็คือจะเป็นรูปแบนๆนะคะ กาบใบ จะแบนตั้งแต่โคนใบยันกาบ แล้วก็จะมีระยาง ระยางที่เรียกกันว่าแข้งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยแหละคือลักษณะของบอนสีใบกาบ คือ เขาจะมีกาบคล้ายๆ คล้ายๆกล้วยนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วใบก็คล้ายๆใบผักกาดนี่นะคะ ความสวยงามของบอนสีต้นนี้ก็คือสีค่ะ สีชมพู ชมพูเข้ม นะไล่กันไปตั้งแต่ใบอ่อน ใบอ่อนนี่จะเป็นชมพูเข้มเลย แล้วก็จะมีกระดูก สีดำ สีดำ สีแดงเข้มจนถึงดำอยู่ ระหว่าง ระหว่างใบนะ หูใบก็จะชิด หูใบชิด สะดือ ตรงกลางนี่ก็เป็นดำ ดำแดงเข้มนะคะ ด้านหลังใบเนี่ยสีจะ หม่นๆนะ สีชมพูแทบจะไม่ค่อยเห็นจะเป็นหม่นขาวออกเขียว แล้วก็เส้นใบนี่จะ เต็มไปหมดเลยค่ะ โตมาหน่อยก็จะเป็นสีชมพู ชมพูหวาน ชมพูหวานเลยนะคะ เกือบทั้งใบนะ กัดใบแทบจะไม่เห็นสีเขียวเลยนะคะ กระดูกเนี่ยก็ จะยังคงเป็นอมตะก็คือดำแดงเข้มดำนะคะ เส้นใบนี่เหมือนแผนที่เลยนะคะ เรียงเป็นได้ระเบียบเลย พอน้องเป็นใบแก่ ใบแก่มาหน่อยเนี่ย สีชมพูแทบจะจางหายไปกลายเป็นสีขาว ออกเขียวมาแทนนะคะ ชมพูยังอยู่เรื่อยๆระหว่างขอบใบ แต่ตรงกลางเนี่ยกลายเป็นสีขาวไปแล้ว นี่นะคะ ลักษณะที่เราว่าทำไมเราชอบเรือนหลวง ตัวอื่นอาจจะสวยมีเสน่ห์สีสันของ ไม้ใบแต่ละตัวจะมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่เรือนหลวงต้นนี้เราได้มาจากคุณเหน่งสมหมายเกษตรกรไทยนะคะ คุณเหน่งสมหมายให้มาตอนนั้นราคายัง ขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้ต้นนี้มานะคะ ถ้าขณะนี้คงจะหาไม่ได้แล้วในราคานี้นะคะ วันนี้ก็ ขอ จบ การนำเสนอบอนกาบซึ่งมาแรงมากในขณะนี้ โดยมากก็จะเป็นพวกลูกไม้นะคะ ลูกไม้ที่ยังพอหาได้ แต่ว่าเราตอนแรกเราไม่สนใจเลยนะคะบอนกาบเราบอกว่ามันจะเลี้ยงยากนู่นนี่แต่เอาเข้าจริงนะน้องยุบหัวไปไม่ถึงสัปดาห์โผล่ขึ้นมาเป็นใบกาบที่ใหญ่แล้วก็สวยงามได้ขนาดนี้นะคะ นี่นะคะก็จะถึง ฤดูกาลที่เราจะ เห็นความสดใสงดงามของบอนสีแกอีกครั้งนึงนะคะ ก็ขอฝากติดตามช่องเกษร channel เราอาจจะมีช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้ทำบอนสีให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ว่าเราจะค่อยๆทยอย เราเจออะไรใหม่ หรือว่าเจออะไรที่ มีความสวยงาม เราอยากจะแชร์ประสบการณ์จะแชร์ความสวยงามให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็ฝากติดตามช่องเกษร channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จากกันด้วยบอนสีสวยๆ บอนกาบมาแรง สีชมพู บอนเรือนหลวง ไว้ ชมกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ